สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพามาชมการเจริญเติบโตของสุนัข เป็นยังไง ไปชมกันเลย ช่วงตั้งครรภ์เมื่อสุนัขตั้งครรภ์เจ้าของควรพาสุนัขมาฝากครรภ์อัลตราซาวด์ดูลูกสุนัขเป็นระยะเพื่อกำหนดวันคลอด ในช่วง ศูนย์ถึงสี่ เดือน เป็นช่วงวัยแรกคลอด เป็นช่วงที่เจ้าของต้องให้เวลากับเขามากๆ ต่อไปเป็นช่วง สี่ เดือนถึง หนึ่ง ปี เจ้าของสุนัขสามารถสอนให้สุนัขเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมการขับถ่ายและก็ให้รางวัลชมเชยสุนัขด้วยแหละ ต่อไปเรามาต่อกันที่ช่วง หนึ่งถึงเจ็ด ปี เป็นช่วงเข้าสู่วัยสุนัขเต็มวัยซุกซนอยากรู้อยากเห็นควรเลือกอาหารที่เหมาะสมกับช่วงวัยด้วยนะ ให้ทำกิจกรรมออกกำลังกายบ้าง ต่อไปเป็นช่วง เจ็ดถึงสิบ ปี เจ้าหมาของเรานั้นเริ่มเข้าสู่วัยชราแล้ว เจ้าของควรพาน้องไปรับการตรวจสุขภาพบ้างนะ ตรวจเลือดทุกหกเดือนด้วยล่ะ เอ็กซเรย์ด้วย อัลตราซาวด์ตรวจหัวใจด้วยล่ะ ต่อไปมากันที่ช่วงมากกว่า สิบ ปี เขาอยู่กับเราเยอะจริงๆนะคะ เข้าสู่วัยชราอย่างเต็มที่ เจ้าของควรพาสุนัขตรวจร่างกายอย่างละเอียด ตรวจภายนอก ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ช่องท้อง ตรวจหัวใจด้วยล่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณสมาชิก ทุกๆคนที่ทำให้เกิดงานชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ขอบคุณค่ะ